เนื้อความจะว่าข้างหน้านั้นก็ดีจะว่าไปข้างหน้านั้นก็ดี ถ้าว่าส่วนสังกิเลสใดๆ อันพระอริมัคคยานองค์ใดฆ่าเสีย แต่ถ้าว่า หานิยมลง ว่าฆ่าเสียแท้จริงไม่ ใช่ไหม ถ้าว่าส่วนกิเลสใดๆอันพระอริยมรรคองค์ไหน องค์ใดฆ่าเสียแต่ถ้าว่าหานิยมลงว่าฆ่าเสียแท้จริงไม่ ฆ่าเสียเหมือนกันแต่ว่า ยังไม่ใช่ฆ่าโดยแท้จริงแต่แท้จริงไม่อันนักปราชญ์พึงเข้าใจว่าสังกิเลสนั้นกำลังจะให้ถึงอบาย แบ่งประหารเสียแต่พระอริยมรรคญาณเบื้อง ต่ำนั้น บ้างแล้ว เป็นอย่างโลภะโทสะโมหะก็ยังมีแต่ว่าโลภะโทสะโมหะนั้นไม่เป็นปัจจัยหรือเป็นเหตุที่จะให้ทำกรรมเข้าถึงอบาย ไอ้กรรมที่จะทำกรรมให้ถึงอบายน่ะโลภะอย่างนั้นน่ะฆ่าแล้ว เพราะงั้น โลภะโทสะโมหะ ก็เป็นอานิสงส์ พระโสดาด้วยนะ เป็นอานิสงส์ของพระโสดาด้วย ว่าอะไรโลภะโทสะโมหะนั้นก็ไม่ไปแล้วอบาย ไม่ไป ทำไมถึงไม่ไป ก็เพราะได้รับอานิสงส์จากพระโสดา เพราะฉะนั้นอานิสงส์นี่ มันมีสองอย่าง สามัญ ผลน่ะ สามัญญผล หรืออานิสังสผล อานิสังสผลได้จากอะไร พระโสดายังเหลืออกุศลอีกเท่าไหร่ อกุศลเหล่านั้นก็ไม่ไปอบายแล้ว เหลือจิตอีกเท่าไหร่จิตทั้งหมด ไม่ไปไม่ไปแล้วอบายจิตทั้งหมดนั่นก็เป็นปัจจัยที่จะให้ไปถึงนิพพานแล้วใช่ไหม นิพพานอ่ะก็ต้องดับหมดอ่ะ จิตทั้งหมดก็ต้องดับหมด เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเหตุให้จิตที่เหลือทั้งหมดนั้นเป็นเหตุจะให้ไปถึง พระนิพพาน แล้วก็ อะกิเลสที่เหลือก็ไม่ไปแล้วอบาย กิเลสที่เหลือก็ไม่ไปอบาย กิเลสที่เหลือนี่ไม่กั้นนิพพานแล้วนะ กิเลสนี่ไม่ต้องกั้นนิพพานแล้ว พระโสดาจะปฏิบัติอีกหรือไม่ปฏิบัติก็ไม่เป็นไร แต่เมื่อถึงเจ็ดชาติแล้วแล้วก็ ดับหมด เมื่อถึงเจ็ดชาติก็ ชาติที่ห้าชาติที่หกแม้จะไม่ได้ทำ วิปัสสนาประหารกิเลสแต่พอถึงชาติที่เจ็ดชาติที่จะต้องเป็นพระอรหันต์ชาตินั้นก็ต้องประหาร วิปัสสนาจะเกิดขึ้น ประหาร เพราะงั้นจิตที่เหลือกุศลและอกุศลที่เหลือถ้าพระอรหันต์แล้วกุศลอกุศลไม่เหลือแล้วนะไม่เหลือ กุศลก็ไม่เหลืออกุศลก็ไม่เหลือ แต่ว่าพระโสดาพระสกิทาคาพวกนี้อนาคาก็ยังเหลืออยู่ นี่เป็นอานิสงส์ถึงเหลือก็ไม่ไปอบาย ก็ชื่อว่าเป็นอานิสงส์เพราะงั้นจิตที่เหลืออยู่นั่นแหละ ก็เป็นอานิสงส์ของพระโสดาก็จะว่าเป็นโสดาก็ได้ จะว่าเป็นโสดาเพราะโสดานี่ อะไรเป็นล่ะพระโสดาไม่ใช่มีพระโสดาอีกต่างหากยืนอยู่ที่ไหน มรรคจิตผลและจิตก็ดับไปแล้ว สองขณะ ขณะหนึ่งมรรคจิตสองขณะหรือสามขณะผลและจิตก็ดับไปแล้วไม่เกิดอีกเลย นอกจาก จะทำวิปัสสนาอีกถ้าเกิดอีกก็ต้องบรรลุอีกมรรคหนึ่งใช่ นั่นถ้าตายไปเนี่ยเป็นพระโสดาก็ไม่เกิดละจนตาย ถ้าไม่ได้ทำอีกนะ ก็จนตายไม่เกิดอีกเลย แล้วอย่างนี้ แล้วก็เราก็ต้องว่าคนนี้เป็นพระโสดาใช่ไหม บุคคลนี้เปลี่ยนแล้วเลื่อนฐานะไม่ใช่ปุถุชนเป็นอริยะบุคคลแล้ว ใครเป็นล่ะอริยะบุคคลใครเป็น จิตที่เหลือเจตสิกที่เหลือรูปนั่นน่ะ เป็นอริยะบุคคล ก็เราเอา เราไป ถวายของแก่พระอริยะบุคคลใช่ไหม ก็ต้องได้บุญมากใช่ไหมยิ่งเป็นพระอรหันต์พระอนาคา หรือพระอรหันต์ก็ยิ่งได้บุญมาก เพราะอะไร แล้วไปถวายนะถวายใคร ถวายพระโสดาโสดามรรคโสดาผลก็ไม่มีแล้วเวลานั้น แล้วก็ไปถวายพระโสดาใช่ไหม เราก็ต้องชื่อว่าได้ไปถวายพระโสดาแล้วถวายใคร ก็ไอ้ขันธ์ห้านั่นแหละ ก็ให้แก่ไอ้ขันธ์ห้านั่นแหละ ไอ้ขันธ์ห้านั่นแหละมันเป็นพระโสดา ไม่ใช่อื่นเพราะฉะนั้นเราไปถวายกับพระโสดาก็ได้บุญมากก็คือถวายกับขันธ์ห้านั่นเองไปถวายพระโสดาถวายที่ไหนมรรคจิตผลและจิตโสดามรรคโสดาผลไม่มีแล้ว
อาจารย์นะอันนี้เป็นอานิสงส์
อานิสงส์หมด จากจิตที่เกิดภายหลัง ผลและจิตใช่ไหมวิถีของมรรคนี่เกิดมรรคผลนิพพานใช่ไหม มรรคผลเนี่ยวิถีของมรรคเนี่ยก็มีเจ็ดขณะเหมือนกันใช่ไหม มีผลและจิตเป็น สุดท้ายของ ชวนะวิถีของมรรค เพราะงั้นจิตที่เกิดต่อจาก พอเสร็จแล้วดับไปแล้วจิตก็เกิดต่อเป็นโลกียจิตใช่ไหม จิตก็เกิดต่อจากผลและจิตนั้นเมื่อผ่านพระโสดาไปแล้วโสดายังไม่ตายจิตก็ต้องยังมีอีก ทุกพระอริยะบุคคลน่ะ ก็ยังมีอีกใช่ไหม นั่นแหละ จิตเหล่านั้น นับจัดเป็นอานิสงส์ ของพระโสดาทั้งหมด เรียกว่าอานิสังสผล นี่ก็ก็เกิดมาจากมรรคนั่นเองที่ถ้าสามัญญผลล่ะสามัญญผลน่ะพอมรรคแล้วก็ผลผลผลเกิดในวิถีเดียวกัน สามัญญผล อันนี้เป็นอานิสังสผล ก็ต้องเป็นพระโสดาทั้งหมดเลย เนื้อความที่จะไปว่าไปข้างหน้าก็ดีถ้าส่วนสังกิเลสใดๆอันพระอริยมรรคองค์ไหนได้ฆ่าเสีย แต่ถ้าว่าหาได้นิยมว่าฆ่าเสียแท้จริงไม่เพราะว่ายังเหลือใช่ไหมยังเหลือเบาอยู่พระโสดาสกิทาคา หมดก็คือพระอรหันต์นะนักปราชญ์พึงเข้าใจว่าสังกิเลสนั้น กำลังสังกิเลสนั้นกำลังที่จะให้ถึงอบายแบ่งประหารเสียแต่พระอริยมรรคญาณเบื้องต่ำ นั้นบ้างแล้วถ้าจะนิยมลงว่าฆ่าเสียแท้จริงในที่ใดก็พึงให้เข้าใจว่าสังกิเลสนั้นเฉพาะฆ่าเสียได้ด้วยพระอริยมรรคเบื้องบนสิ่งเดียว พระอริยมรรคญาณบางเกิดก่อนมิได้แบ่งปันประหารเสียบ้างเลยเหมือนอย่างอิทัปอิอะไรอิทังภาคิยะสัญโยชน์ห้าประการ อันพระอรหัตตมรรค ญาณประหารเสียได้ใช่ไหมไอ้ห้าที่เหลือน่ะพระอรหัตตมรรคเท่านั้นน่ะละได้พระอนาคาก็ยังละไม่ได้ ห้าประการอันพระอรหัตตมรรคญาณ ประหาร เสียนี้นะ อันพระอรหัตตมรรคญาณประหารเสียนั่นประหารเสียนี้เถิด นี่ ล้ำกิเลสทั้งสิบนั้น ยกเอาแต่กิเลสสองตัวคือทิฏฐิกับวิจิกิจฉาอันส่วนพระโสดาฆ่าเสียทั้งสิ้นที่จริงเราไม่ตกใจกิเลสที่เหลือที่เหลือนั่นเราก็ไม่ต้องยังไม่อยากประหารจะยังอยู่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม นี่ไอ้ตัวสำคัญนี่คือสักกายทิฏฐิกับวิจิกิจฉาเนี่ย อานุสัยสองตัวเนี่ยเนี่ยสำคัญมากที่สุด ขอให้เราได้ประหารอันนี้นั่นแหละ ท่านั้นแหละเนี่ยสองตัวนี่อบายติดแล้ว ไอ้สองตัวเนี่ยเป็นผู้จะนำมาอบายถ้าไอ้นี่ยังอยู่ตราบใดอะถึงแม้จะไปเป็นพรหม ถ้ายังละไอ้สองตัวนี้ไม่ได้ก็อาจจะกลับไปอบายอีกได้ เป็นพรหมกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์อาจจะทำอกุศลได้ นะ ได้อีก เพราะงั้นอาจจะไปอบายอีกก็ได้ไม่ได้ขาดเพราะงั้นยังเป็นปุถุชนอยู่ ไม่ชื่อไม่จัดขึ้นเป็นอริยะบุคคลถึงจะไปเป็นพรหมเป็นพรหมอะไรลงมาก็กลับมาเป็นปุถุชนพรหมปุถุชนก็มีพรหมอริยะก็มี กิเลสทั้งสิบนั้นนะยกเอาแต่ตัว ทิฏฐิกับวิจิกิจฉาส่วนพระโสดาฆ่าเสียได้ทั้งสิ้นพระอนาคามิมรรคประหารเสียซึ่งโทสะกิเลส อัน พระอรหัตตมรรคญาณสังหารกิเลสเจ็ดตัวคือโลภะหนึ่งโมหะ หนึ่ง มานะหนึ่งทินะหนึ่งอุทธัจจะหนึ่งเห็นไหมอาหิริกะหนึ่งอโนตปะหนึ่งอหิริกะอโนตปะเนี่ยเห็นไหม น่าจะละคนที่ไม่ละอายต่อบาปนะ คนที่ ไม่กลัวต่อบาปน่าน่าจะละตั้งแต่พระโสดา แต่มาละเอาอรหันต์เนี่ย เพราะว่ากิเลสยังมีก็ชื่อว่าหิริโอตปะ ไม่มีขณะใดที่กิเลสมีขณะนั้นหิริโอ อโนตปะไออหิริกะ ต้องมีเนี่ย กิเลสก็ต้องมีนะ โมหะนี่อุทธัจจะอหิริกะอโนตปะเคารพเจ็ดประการในกิเลสนะกิเลสเจ็ดนะไม่ใช่อนุสัยเจ็ดนะกิเลสเจ็ด เพราะอะไรทินะมิทะไม่ได้เป็นอนุสัยนะ อหิริกะอโนตปะก็ไม่ได้เป็นอนุสัย อนุสัยมีสามนะ อ่า
อาจารย์มันไม่เป็นอนุสัยอะไรก็ไปละเอาขั้นละหลัง
ก็เพราะไม่เป็นอนุสัยที่ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ ก็ยังมีแต่พระอริยะเบื้องต่ำอยู่ ถ้าเป็นอนุสัยก็ ก็เป็นอนุสัยก็มีแต่ว่าไอ้อหิริกะอโนตปะนี่ไม่เป็น อาศัยเกิดเมื่อเรา ยังเป็นอยู่ยังไปเป็นพระโสดาสกิทาคาพวกนี้ อริยะ มี อหิริกะอโนตปะก็ยังมีโลภมีโกรธนี่ มีโลภกับอกุศลใช่ไหมโกรธกับอกุศลเหมือนกันยังมีอยู่นี่ เคารพเจ็ดด้วยกัน ชุมนุมมิจฉา มิจฉตะเป็นสิบประการนี่มิจฉตะนี่แปลว่ามิจฉาทิฏฐินะ ท่านก็รวบรวมมิจฉาทิฏฐิ ไว้ในที่นี้ มีสิบประการ ยกเอาแต่สี่คือมิจฉาทิฏฐิหนึ่ง มุ มุสาวาทหนึ่ง มิจฉากัมมันตะหนึ่งมิจฉาอาชีวะหนึ่ง มิจฉาทิฏฐิหนึ่ง มุสาวาทคือพูดปดนี่มันศีลห้าเท่านั้นใช่ไหม หนึ่ง แล้วก็มิจ มิจฉากัมมันตะหรือการงาน การงานที่ ที่เกี่ยวกับอกุศลน่ะหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่อกุศลที่ พูดถึงอกุศลกันแล้วกันแต่ถ้าอกุศลที่ไปอบายก็แปลว่าโสดาละแล้ว มิจฉตะหนึ่ง มิจฉาอาชีวะหนึ่ง มิจฉาอาชีวะนี่ ก็ ยังมีอยู่ มิจฉาชีพมิจฉาอาชีวะนี่ยังมีอยู่นะ ขายข้าวขายของทำไร่ทำนาสาโทอะไรต่ออะไรหรือว่าจะขาย เนี่ย แต่ว่าโสดาไม่มีแล้วนะขายอาวุธขายเหล้า อะไรพวกนี้ขายมนุษย์ขายคนนี่ไม่มีแล้วฮะ มิจฉาอาชีวะหนึ่งนี่ เป็นส่วนอันพระโสดาปฏิมักพึงฆ่าเสีย มิจฉตะสามตัวคือมิจฉาทิฏฐิ คือมิจฉาสังกปร นะคือวิตกนะ ปิสุนาวาจาหนึ่ง ปิสุนาวาจานี่อะไร อะไรปิสุนาวาจาส่อเสียดนะ หนึ่งทลุสวาทหนึ่งเป็นส่วนอันพระอนาคามิมัคพึงฆ่าเสีย ให้ส่อเสียดนี่ ไม่น่าจะมีนะพระโสดา ปิสุนาวาจาหนึ่งปิสุนาวาจาหนึ่งนะ นะปิสุนาวาจาหนึ่งนี่นะพระอนาคานะพึงฆ่าเสีย สัมผัสปราวาสกับพระอนาคาฆ่า ไอ้มุสาไอ้ปิสุนาวาจานี่ไม่ใช่มุสา ส่อเสียดเพราะเช่นอย่างเนี้ย นี่ มาบอกว่านี่ คนที่เรารักเราชอบใช่ไหม แล้วก็บอกว่าคนนั้นเขาว่าเรา อย่างนี้ ถ้าก็คือไม่ใช่เจตนาว่า เนี่ยเขารักกันอยู่แล้วจะให้เขาโกรธกัน เห็นไหม มันมีคนละอย่างไอ้นี่เขาเจตนาเราไม่อยากให้เขารักคนนั้นเราก็ส่อเสียดให้ให้เขาเกลียดคนนั้นอย่างนี้ อันเนี้ยเป็นส่อเสียด แต่อันนี้ไม่ได้ส่อเสียดแล้วก็ไม่ใช่มุสาด้วย นะใช่ไหม ไม่ใช่มุสา เพราะอะไร ก็บอกตามความจริงอะ แล้วก็พูดตามว่าแต่บางทีมันไม่ควรจะพูดก็มี ใช่ไหม พูดจริงนะแต่ไม่ควรพูดก็มีพระพุทธเจ้าก็ยังรับสั่งอย่างนั้นพูดก็จริงด้วยเป็นสัจวาจาด้วยแล้วคนฟังก็ชอบใจด้วย แต่ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์หรือไม่สมควรในการนั้นที่ควรจะกล่าวตถาคตก็ไม่กล่าว อันนี้มันควรจะพูดหรือไม่ใช่ไหมมันอีกเรื่องหนึ่งต่างหากก็ไม่ใช่ขี้ปด คือว่าสติปัญญานี่ยังไม่รอบคอบพอเพราะไอ้กิเลสไอ้ตัวโมหะน่ะมันยังอยู่ ไอ้โมหะนี่มันก็ทำให้ ไม่เข้าไปรู้ความจริงอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรความประมาทยังมีอยู่ ยังมิจฉตะอีกหกตัว คือความเห็นมิจผิดอะผิดอีกหกตัว สัมผัสปราวาสหนึ่ง มิจฉาวายามะหนึ่งมิจฉาสติหนึ่งใช่ไหม มิจฉาสมาธิหนึ่งมิจฉาวิมุตติหนึ่งมิจ อ่ามิจฉาญาณหนึ่ง เป็นหกประการด้วยกัน บางทีท่านก็มีบางแห่งก็มีมิจฉาวิมุตตินะ อืม บางแห่งก็มี อันนี้ อ๋อนี่ก็มีในนี้ก็มีมิจฉาสมาธิมิจฉาวิมุตติมิจฉาญาณ เป็นหกประการด้วยกัน ส่วนเป็นส่วนมิจฉตะอันพระอรหันต์จะพึง อรหัตมรรคญาณ ได้ฆ่าเสียนี่ เห็นไหม เนี่ย นี่ดูสิยังมีพระนาคายังมีต้องพระอรหันต์ถึงละละได้สัมผัสปราวาสพระนาคาก็มี เว้นหมด ก็ไอ้นี่มันต้องไม่พูดไอ้สัมผัสปราวาสเนี่ย มัน ฮะ
มิจฉาวายามะนี่พวกนี้เช่นกับพวกที่เกิดจากอกุศลของท่านใช่ไหมคะ
เนี่ยก็งั้นแหละสิมิจฉาวายามะในความเพียร ไปเพียรในสิ่งที่ผิดก็ได้ ก็เพียรอะไรเดี๋ยวเพียร แต่งเนื้อแต่งตัวเพียร ไปดูหนังหรือเพียรทำอะไรอะไรแต่อะไรเพียรทำของกินอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ มันเป็นมิจฉา เพียร มิจฉาวายามะเพียรในสิ่งที่ผิดคือไม่ใช่เป็นไปเพื่อมรรคผลกันแล้วกัน ความเพียรที่ไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลนั่นแหละผิดทั้งนั้นแหละ ทำอะไรก็ตาม แล้วแต่จะทำงานการอะไรก็ตามแต่ถ้าไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลแล้วความเพียรนั้นผิดนะ ต้องสัมมาวายาโมก็อยู่ในมรรคเป็นหนทางที่จะไปถึงมรรคผลอ่า ความเครียดแค้นในโลกธรรม คือโกรธแค้น ด้วยความหาลาภไม่ได้คือเสื่อมลาภ เครียดแค้นด้วยทุกข์เวลาเกิดทุกข์ แล้วก็ด้วยเขานินทา ด้วยความโกรธความโกรธตัวนี้พระอนาคามิมรรคพึงฆ่าเสีย แม้ต้องฆ่าได้ถึงถึงพระอนาคามิมรรคนะ ไอ้แสดงว่ากิเลสเนี่ยมันเหนียวแน่นเหลือเกินโอ้โหไม่ใช่ละง่ายๆจะไปเอาอาวุธอะไรมาทำลายมันเผาไฟมันก็ไม่ตายปรมาณูมากว้างมันก็ไม่ตาย อะไรอายุอะไรในโลกนี้ อาวุธอะไร ไม่มีเลยที่จะฆ่ากิเลส อย่างนี้ได้ นอกจากอริยมรรคนั้นถึงจะฆ่าได้เห็นไหม เพราะงั้นเนี่ย ไม่ไม่ไม่ใช่เราจะมาใช้ความเพียรกันนิดๆหน่อยๆนี่เป็นความประมาท เอาละนิดๆหน่อยๆก็พอละทำแค่นี้ <laughs> เอาแต่แต่ยังไงก็ตามก็พอพอแล้วจริงถ้าได้พระโสดานะพอละ พอแล้ว แต่นี่มันไม่แน่เลยถ้าเราไม่ได้เดี๋ยวเราเกิดไปชาติใหม่เนี่ยเออเราไปเกิดไปอยู่ในตระกูลที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ เออ เขาทำประมงกันเขาฆ่าเนื้อฆ่าปลาขายผักขายปลาอะไรต่ออะไรกันอย่างเนี้ย เออไง เราก็ อาจจะเป็นไปด้วยได้เพราะมันยังไม่ขาด ไม่เหมือนว่าพระโสดา ท่านไปมีผัวเป็นนายพรานเนื้อ ท่านก็ยังไม่ไปนรกด้วย ท่านปิดแล้วนะ
อาจารย์
โลก
แล้วเราจะทำกุศลยังไงที่จะได้มหากุศลแปดดวงเกิดได้ หมด
กุศลอย่างไรก็วิปัสสนาไงเล่า เท่านั้นแหละ นอกจากนั้นไม่มีหนทางที่จะได้มรรคผล มีทางเดียวเท่านั้น มันกุศลอย่างนี้ วิปัสสนามาจากไหน ทำกุศลจะเจริญวิปัสสนานะ
มาจากศีล
ว่าไง
เบื้องแรกมาจากศีล
มาจากอะไรคุณไม่ได้
ศีล
อ่ามาไม่ใช่ ศีลไม่ใช่ มาจากมหาสติปัฏฐาน ฮะ มาจากมหาสติปัฏฐานสี่อันใดอันหนึ่งได้นั่น เนี่ยเพราะคนจะทำวิปัสสนานี่ต้องเจริญสติปัฏฐานใช่ไหม อ่า เพราะงั้นนอกจากมหาสติปัฏฐานแล้ว กุศลในโลกนี้เขามีประจำอยู่แล้ว ศีลเสริญเขามีก่อนพระพุทธเจ้า ใช่ไหม ศีลสมาธิอะไรปัญญาโลกีเหาะเหินเดินอากาศได้แล้วเขามีมาก่อนพระพุทธเจ้า ตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้ายังมาสร้างบารมีกับเขาเลย ศีลบารมีทานบารมียังมาสร้างใช่ไหม แต่สติปัฏฐานไม่ไม่ไม่มี ไม่มีสติปัฏฐานนี่มีเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ถึงได้มีเพราะงั้นมี พระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่จะบัญญัติสติปัฏฐานขึ้นได้ หนทางนี้ไม่มีคนอื่นเลยเพราะฉะนั้นสติปัฏฐานเนี่ยเป็นตัวพุทธศาสนาแท้ๆทีเดียว แท้จริงเลยไม่มีศาสดาใดในโลกนี้จะบัญญัติขึ้นได้ ถ้าพระพุทธศาสนาถ้าสติปัฏฐานไม่มีนะ เสื่อมจากความเข้าใจของคนเราแล้วทำไงก็ไม่รู้ทำไม่ถูกทำไม่ได้ไม่รู้ทำยังไงอะไรนี่นะแล้วสติปัฏฐานอะไรเดี๋ยวนี้มันก็เสื่อมจนจะหมดอยู่แล้วเวลานี้ เนี่ย ก็เป็นอันว่าพระพุทธศาสนาหมดแล้ว ส่วนทานศีลอะไรแต่อะไรสมาธิเขายังมีอยู่ในโลกเขาไม่แยะโลกนี้แต่ถ้าโลกพระพุทธเจ้าไม่เกิดขึ้นมาในโลกใดๆก็ตามในโลกนั้นจะไม่มีสติปัฏฐานกุศลอย่างนี้จะไม่มีโอกาสสร้างเลย เพราะอย่างนั้นพวกเราที่เกิดเกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้ว ที่ประเสริฐมากอะเพราะได้มีโอกาสได้สร้างกุศลอย่างนี้รู้ไหม เนี่ย ที่จะเป็นปัจจัยให้ออกจากทุกข์ได้ ถ้าหากว่าเราเกิดมาในภพพระพุทธศาสนาแล้ว แต่ไม่ได้สร้างกุศลคือมหาสติปัฏฐานไม่ได้เจริญไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ทำเลยทั้งทางที่พระพุทธศาสนาเราก็ได้มาพบพระพุทธศาสนาแล้วเพราะงั้นการพบพระพุทธศาสนาของเรา จะมีประโยชน์อะไรไม่มีความหมายอะไรเลย ไอ้กุศลที่ทำอยู่ต่างๆเนี่ยไม่ต้อง มีพระพุทธศาสนามาเกิดเขาประจำอยู่ในโลกสวรรค์เลยพรหมเลยเขามีก่อนพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ทั้งนั้น นรกอบายมันมีอยู่ก่อนแล้วทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเราจะไป สร้างกุศลอย่างนี้อยู่เหรอเมื่อเราไม่ได้มีพระพุทธศาสนาถูกแล้วเราก็ต้องสร้างกุศลอย่างนี้ แต่ทีนี้เราได้มาพบพระพุทธศาสนาท่านถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐจ้ะ ลาภยังไงลาภเพราะได้มีโอกาสได้สร้างกุศลอย่างนี้เป็นปัจจัยไป ไม่งั้นจะไม่เคยได้กุศลอย่างนี้เป็นปัจจัยเลยถึงเวลานี้ถ้าคนไม่ได้เคยมีปัจจัยมาแล้วในชาติก่อน จะไม่ได้มีโอกาสสร้างกุศลอย่างนี้เลย ทั้งทั้งที่พระพุทธศาสนายังอยู่และสติปัฏฐานก็ยังอยู่ ก็ไม่มีโอกาสที่จะสร้างได้ เพราะฉะนั้นคนที่จะได้สร้างนี่เป็นคนที่เคยมีปัจจัยมาแล้ว ไม่งั้นสร้างไม่ได้ยิ่งเวลานี้ด้วยโอ้โหยิ่งหายากเพราะกิเลสมันกล้าขึ้นมันกล้าขึ้นทุกทีทุกที มันก็ไม่สามารถจะให้ทั้งทั้งที่เรามีศรัทธาอยู่เห็นไหม ทั้งๆที่เรามีศรัทธาอยู่ นี่พวกเราที่รู้ที่เข้าใจแล้วก็มีศรัทธาเต็มที่แล้วที่จะได้สร้างเจริญสติปัฏฐานใช่ไหม แต่เช่นนั้นเราไปได้หรือเปล่า นะ ทั้งๆที่เราอยากจะไปอยู่เนี่ยนับภาษาคนที่ไม่รู้เรื่องแล้วจะไม่อยากจะอยาก ที่เรารู้แล้วทุกอย่างมีอานิสงส์ยังไงยังไงเราก็รู้แล้วทุกอย่าง แล้วเราก็อยากมีฉันทะอยากจะไปใช่ไหม อันนี้ก็เพราะบารมีแต่ว่าบารมีเราน้อยไอ้กิเลสมันไม่ให้โอกาส เห็นไหมมันไม่ให้โอกาสเรา แล้วกุศลยังไม่มีกำลังพอที่จะให้โอกาสเราอย่างนั้นได้โอกาสอย่างนั้นต้องได้จากกุศล นี่กุศลเรายังไม่พอ ก็ยังไม่ได้ เนี่ยเพราะงั้นเราก็ไปไม่ได้ นับภาษาคนที่ไม่อยากไป ไม่มีหวังแล้วเวลานี้ เนี่ยขอให้รู้เถอะมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าการตั้งใจการฉันทะของเราที่จะไปเนี่ย ก็หายาก หายาก ล้านคนจะไม่ได้สักคน จะไม่ได้เลยสักคน ที่ตั้งใจไว้คิดไว้มนสิการไว้ นะ เนี่ย นึก ก็เป็นกุศลนึกที่จะไปทีไรนึกอยากจะไปทีไรก็เป็นกุศลทุกคราว เป็นกุศลทุกคราวที่นึกอยากนึกจะไปนี่เป็นกุศลทุกคราวทีนี้อยากบ่อยๆเข้ากุศลก็เกิดมากครับเมื่อกุศลมีกำลังแล้ว ก็จะให้โอกาสได้จะตัดโอกาสของอกุศลไอ้ที่ห้ามปรามไม่ให้เราไปได้ เอาเถอะนึกไว้ฉันทะไว้ก็แล้วกันคงได้ไปวันอย่างนี้ถ้าไม่มีฉันทะเลยไม่มีหวังเลย ไม่มีหวังเลย อาจจะเพียงฉันทะที่จะไปได้แหม ที่อยู่กับกิเลสอยู่ได้หลายปีหลายเดือนฮะยี่สิบปีสามสิบปีห้าสิบปี เอ๊ะ จะไปอยู่กับสติปัฏฐานสัก เดือนหนึ่งเนี่ยไม่ได้เห็นไหม ดูสิ ทั้งทั้งที่เราเนี่ยขอให้เห็นนะว่ามันไม่ใช่ของที่ทำได้ง่ายๆทั้งที่เราอยากไป ทั้งที่เราอยากไปก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่ท่านไปได้เพราะอะไรไปไม่ได้ไอ้กิเลสของเราน่ะมันยังตัดไม่ขาด พ่อแม่อะไร ทรัพย์สมบัติลูกผัวเมียอะไรพวกนี้นะเรายังตัดไม่ได้ ยังตัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราไปไม่ได้ ของท่านที่ไปนะโอ้โห ท่านตัดไปได้ จนพ่อแม่จะเสียใจจะร้องห่มร้องไห้เท่าไหร่ ท่านก็ตัดไปได้เห็นไหม ดูสิพระพุทธเจ้า อะไรอ่ะลูกเมียก็สวยแหมเสวยราชสมบัติทุกอย่างลูกออกมาวันเดียวพอรู้ว่าลูกออกมาเป็นผู้ชายน่าจะดีใจใช่ไหม เลยชื่อห่วงเลย ลาหุโลนี่แปลว่าห่วง ชื่อนี่นี่เป็นตัวห่วง เอามาแล้วตัวห่วงเราเกิดขึ้นแล้ว เนี่ย เพราะงั้นเราไม่รีบหนีแล้ว ไม่ได้ ห่วงนี่มันจะเพิ่มมากขึ้นทุกทีทุกที ออกในวันนั้นเลยเห็นไหมเนี่ยเพราะอะไร บารมีของท่านมาเต็มเปี่ยมแล้วไม่มีไอ้กิเลสอันหนึ่งอันใดความห่วงอันใดอันใดที่จะละได้ ไม่ได้ ไม่ดีไม่มีมาขัดขวางแล้ว ของเรานะมันลูกไม่มี ผัวไม่มี นะ ทรัพย์สมบัติก็มีพอมีกินมีแล้วใช่ไหม ออกไม่ได้ นะเรื่องอะไร นี่อันนั้นนางก็มีลูกมีเมียมีทรัพย์สมบัติมีอะไรทุกอย่างมีพ่อแม่เขาออกได้ เห็นไหม ถ้ามันออกมันยังไม่ถึงคราวมันไปไม่ได้จริงๆนะ เราไม่ใช่เหนืออำนาจกิเลสแต่ขอให้รู้ว่าเรายังอยู่ใต้อำนาจของกิเลส เนี่ยคิดดูแต่ว่าเอาเถอะ
อาจารย์ว่าไอ้ความ
ที่เราอยากไป
แต่ว่าศรัทธาแก่กล้าหรือว่าปัญญานำหน้า
อ่าทั้งศรัทธาด้วยทั้งปัญญาด้วย ทั้งศรัทธาทั้งปัญญาดิมีศรัทธาอย่างเดียวไม่มีปัญญามันก็ไม่ได้ ไม่ได้หรอกพระพุทธศาสนานี่ต้องมีทั้งศรัทธาและปัญญาถึงจะรักษาพระพุทธศาสนาไว้ได้แต่ศาสนาอื่นๆไม่ต้องมีปัญญามีศรัทธาอย่างเดียวเชื่อพระเจ้าเชื่ออะไรของเขา แล้วก็พอแล้ว